สวัสดีกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ ชาวราศีสิงห์ถือได้ว่าเป็นราศีที่ห้าของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของราศีสิงห์ก็คือสิงโต ชาวราศีสิงห์เป็นคนที่คล่องแคล่วมั่นใจในตนเอง และน่าทึ่งอย่างมาก พวกเขาได้รับการยอมรับว่าเป็นนักจัดการที่ดีเยี่ยมด้วยความสามารถในการเป็นผู้นำและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นแล้ว คนที่เกิดในราศีสิงห์มีลักษณะเป็นผู้นำโดยกำเนิด พวกเขาดูเร้าใจ มีความมั่นใจในตนเองอย่างสร้างสรรค์โดดเด่นและยากที่จะต่อต้าน พวกเขามักได้ในสิ่งที่เขาต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือการใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนฝูงอีกด้วย สวัสดีนะครับทุกท่าน ในคลิปนี้อาจารย์มาแนะนำวิธีทำบุญ เปิดโชคเปิดลาภในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้ได้รับแต่พลังบวก ได้รับแต่ความโชคดีกลับไปนะครับ หลังจากที่ราหูอมจันทร์ที่ผ่านมาส่งผลให้เดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายเลยนะครับ รวมถึงดวงชะตาต่างๆนะครับ เพราะหลังจากที่ราหูอมจันทร์ในห้วงเวลาที่ผ่านมานี้นะครับ ดวงชะตาของบ้านเมืองก็มีการเปลี่ยนแปลง ดวงชะตาของบุคคลก็มีการเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปหมดนะครับ ดังนั้นแล้วพวกเราทุกคนต้องเตรียมตัวรับมือให้พร้อมในการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เดือนนี้ถือได้ว่าเป็นเดือนที่ดี เป็นเดือนมงคล ถือได้ว่าเป็นเดือนที่จะพลิกผันชะตาร้ายๆให้กลายเป็นดีได้นะครับ ดังนั้นแล้วหากทุกท่านนะครับมีโอกาสอยากให้ไปทำบุญที่วัดใกล้ๆบ้านนะครับ หรือว่าจะเป็นการใส่บาตรเช้าไปถวายสังฆทาน ปล่อยนกปล่อยปลายังไงได้หมดนะครับ ขอให้มีการทำบุญในเดือนนี้นะครับ จะส่งผลจะเกิดอานิสงส์เกิดแรงบุญอย่างมากๆเลยนะครับ หรือถ้าท่านใดนะครับไม่สะดวกที่จะไปวัดปัจจัยไม่พร้อม ก็ขอให้สวดมนต์ที่บ้านก็ถือว่าเป็นการทำบุญในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ จะสามารถช่วยให้ดวงชะตาอะไรที่มันติดติดขัดขัดในเดือนนี้มันจะรู้สึกโล่งขึ้นได้ จะเปิดรับพลังงานบวกๆเข้ามาในชีวิตได้ ขอให้สวดเป็นประจำนะครับ ทุกเช้าและก่อนนอนนะครับ บทสวดที่แนะนำเป็นบทสวด บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณนี้ถือว่าจะดีที่สุดเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ลองเอามาสวดดูนะครับ เสิร์ชใน Google ได้ หรือถ้าไม่มีก็คอมเมนต์มาในคลิปนี้เลย เดี๋ยวอาจารย์ส่งบทสวดให้นะครับ เพราะเกิดเรื่องปาฏิหาริย์มากมายกับคนที่ได้สวดบทนี้นะครับ ในบทนี้อาจารย์เคยทำคลิปแนะนำไปแล้ว แต่ว่ามันดีจริงๆ คนที่นำไปปฏิบัติถูกต้อง มันดีจริงๆ อาจารย์จึงอยากจะมาแนะนำให้ ทุกๆท่านนะครับ ที่ได้มีโอกาสฟังคลิปนี้ได้สวดได้ปฏิบัติในเดือนนี้ เพราะอานิสงส์จะเกิดแรงกว่าเดือนที่ผ่านๆมานะครับ ถ้าใครสนใจอยากได้บทสวด หรืออยาก ทำการสวดบูชาให้ถูกต้องนั้น คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และถ้าอยากเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ อาจารย์มี คอมเมนต์ที่ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ท่าน เหล่านั้นนะครับ เขาเหล่านั้นที่ได้สวดแล้วชีวิตเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงส่งมาบอกอาจารย์ว่าเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว ซึ่งมันจะดีต่อใจมากๆ ดังที่อาจารย์ได้เกริ่นในต้นคลิปนี้นะครับว่าคลิปนี้เน้นพลังงานบวกให้ล้วนๆเลยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ หากท่านฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกดี รู้สึกถูกใจ น่าจะมีประโยชน์กับบุคคลอื่นทั่วไปนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อที่ให้เขาเหล่านั้นนะครับ ได้มีโอกาสรับฟังคลิปนี้ อาจจะได้ สวดมนต์ร่วมกัน ทำบุญร่วมกัน นี่ก็เท่ากับเป็นการทำบุญไปในตัวแล้วนะครับ เพื่อแชร์คลิปนี้นะครับ ยังไงขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ